หลังจากที่ผันรูปโยได้แล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ต้องมาเรียนตัวนี้ต่อก็คือ อะไรก็ตาม ซังโชซอโยเป็นการแสดงรูปอดีตถ้าเห็นตรงเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็ตามด้วยอโยเนี่ยให้สันนิษฐานมาก่อนเป็นรูปอดีตหรือเปล่าแบบนี้ ถ้าลงท้ายด้วย R O และ R เห็นไหมคะหลักการเดิมๆถ้าสมมุติว่าเข้าใจตรงนี้ทุกอย่างจะผันได้หมดทุกไวยากรณ์เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อน ลงท้ายด้วยสระโอสระอาเป็นอาโย ลงท้ายด้วยสระอื่นๆ สระอสระอูสระอือสระอีเป็นอโยฮาดาเป็นเฮเซโย เฮเซโย ถ้า ลงท้ายด้วย o r บวกกับลือเป็นอะไร ลีอึนถ้ามีลือเท่ากับลีอึน2ตัวถูกไหม เดี๋ยวเขียนนักเรียนงงอีกอะลีอึนคูณ2ลีอึน2ตัวเป็น ลีอึน2ตัวแล้วก็ตอนท้ายด้วยโย ถ้าลงท้ายด้วยออูอืออีบวกกับลือก็เป็นลีอึน2ตัวเหมือนกัน กับสระอโย เห็นไหมคะ วิธีการใช้ เป็นการยกตัวอย่างคำเหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ คาดาตัดดาออก เห็นไหมตัดดาออก เป็นคาเป็นสระอาดังนั้นต้องใช้ อาโย ใช่ปะ ยังไงให้ดูนะ เป็น เหลือคาคำเดียวก็เป็นคาไม่มีตัวสะกดนี่ใส่ซังเชียวตรงนี้เลย ก็เป็นซอโย ตรงนี้ขออภัยด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะเขียนตกนะคะต้องเป็นอโยเป็นคัต ซอโยคัตซอโยอ่านเชื่อมเสียงขึ้นมาไม่ใช่คัตอโยนะคะเป็นคัตซอโยเชื่อมเสียงมาตรงนี้เนาะคัตซอโยค่ะต่อมาม็อกตาตัดดาออกม็อกมีตัวสะกดใช้ ออโย กลายเป็นอะไรม็อกกอตซอโยถ้ามีตัวสะกด และใช้สระอใช้ออสซอโย นะคะ คำต่อมาคงบัวดาบอกไปแล้วฮาดาเปลี่ยนเป็นเฮ ถ้าเป็นรูปอดีตใช้ ชิโอ อโย เป็น 공부했어요 เรียนไปแล้วนะคะ 공부했어요 เรียนแล้ว ต่อมา 모르다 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 ตัดดาออกมีลือ ถ้ามีลือแสดงว่ามีลืออื่นสองตัวก็ต้องเป็น มีลือมีสองตัว ใช้สระโอ ต้องเป็น อาโย เป็น R แล้วก็เป็นรูปอดีตต้องใช้ ซังชิโอแล้วก็อ โย นะคะกลายเป็นโมลาโซโย อีกครั้งหนึ่งโมรุดาตัดดาออกลือแสดงว่ามีลีอึนสองตัวดังนั้นก็เป็น ลีอึนตัวที่หนึ่งตัวที่สอง โมใช้สระโอต้องเป็นอาโย เมื่อเป็นรูปอดีตต้องใช้ซังชิอึดอ โย นะคะโมลาโซโย ซังชิอึดอโย ต่อมาพูรุดา ตัดดาออกพูรุดาภู มีลีอึน มีลือแสดงว่าใช้ลีอึนสองตัว ภูใช้สระโอต้องเป็นสระอโย โย ซอโย มา เป็นพูลอซอโย พูลอซอโย นะคะ ตัวอย่างประโยคที่ให้มา 저는 ฉัน เน้นย้ำนะคะคือนั้น 남자 ผู้ชายรุ่น ชี้กรรมนะคะ사랑했어요รักไปแล้ว นะคะทีนี้เราก็จะใช้เราว่าอันไหนเป็นอดีตอันไหนเป็นปัจจุบัน사랑했어요รักแล้วนะคะเรียบร้อยฉันรักผู้ชายคนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมา 네가 잘했어 요นะคะ네가 잘했어요เธอ เก่งมากเก่งแล้ว 네가 잘했어요เก่งแล้ว ต่อมา 좋아하는 것을 ชอบ สิ่งการอึลชี้กรรม 골랐어요เลือกสิ่งที่ชอบแล้วเห็นไหมคะพอเห็นตรงนี้จะรู้เลยว่าเป็นการเลือกซึ่งเลือกไปทำไมแล้วเรียบร้อย ต่อมา 버튼을ปุ่ม 을 지금 눌렀어요 กดแล้ว กดปุ่มที่ชอบแล้วค่ะเรียบร้อย 눌렀어요 ผันยังไง นู รือ ดา ตัดดาออกเหลือนู มีลีอื่นนี่อาจารย์บอกว่าสองมีสองตัว ลืมไว้ก่อนเลย นูใช้สระอูก็ต้องเป็น ออสโซโย เรียบร้อย